สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมทางสวนขุดไผ่กันค่ะ ไผ่ตัวนี้ไผ่ฟ้าหม่นค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่สั่งจองตัวนี้ไว้นะคะ วันนี้ทางสวนได้ลงมาขุด เพื่อไปลงถุงชำ พอรากออกดีแล้ว เราก็จะโทรให้พี่ๆที่สั่งจองไว้มารับไปค่ะ ตัวนี้ทางสวนจะขุดขยายด้วยค่ะ เพราะว่าโซนนี้มันติดกับป่า แมงชอบมาเจาะเขา นี่ค่ะ ติดกับป่าฝั่งโน้นที่เขามันติดป่าเกินค่ะ ก็เลยจะมาเอาออกไปไว้แปลงใหม่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ทางสวนได้ขุดได้แล้ว นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ตาหน่อสวยๆค่ะ สวยมากเลยตาหน่อเขาอันนี้ก่อนหน้านั้นลองมาเอาถุงดำใส่เขาค่ะ ก็งัดเขาออกมา เดี๋ยวไปเปลี่ยนถุงให้เขาค่ะนี่ค่ะ รากเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตาหน่อเขา ลำเขาใหญ่ค่ะ ไม้หนาแข็ง มีสองกอค่ะ กอนี้เราก็จะขุดเหมือนกันค่ะถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆสนใจไผ่ฟ้าหม่น สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจสวนธนพัฒน์สกลนครได้นะคะ
ครับหรือจะโทรโทรศัพท์มาเบอร์โทรศัพท์สวนนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย
ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ